โมงแล้วทำไมไม่กลับ พอปิดแล้วไม่เห็นมาหา โทรจิกจนละมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไงนะคนคิดถึงเข้าใจเอาเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็นนะเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเมียตอนนี้รีบรีบมาเลย ก็โทรกลับมา เอาแล้ววะเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมาว่ายังไงหมวย
ขอโทษนะคะ
แฟนคุณขอครับเอ้า
แฟนคุณขอพับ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 แล้วตอนนี้หลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย
เอาไปแฟนคุณใจน็อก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 แต่กันสาช็อก ต๊อกต๊อกต๊อกรีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์งาน เล่นกินไม่ธรรมดาเอ้าไม่ผสมโซดามาเติมเต็มเต็มอัตราจิบจบของสุราพอพับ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 ได้เวลาพอพับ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 
ขอบคุณนะคะวันนี้ขอบคุณพี่บอยด้วยนะคะที่ให้โอกาสนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกตัวทุกท่านที่มาให้กำลังใจด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากน้องหมวยอรสาแล้วก็พี่จาสตาร์เดนไปด้วยนะคะ
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหา โทรจิกจะละมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจอะเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็น เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลยไม่นานแล้วก็โทรกลับมาเอาละวะเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับแฟนคุณขอพัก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 แฟนคุณขอพัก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 ตอนนี้เสือกหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลยแฟนคุณมันนอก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 แดกนั้นสามตอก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 รีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์งาน
คอยไป
แฟนมึงขอพักเอ้าพักพักแฟนมึงขอพัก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  พัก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  พัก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 แฟนคุณใจนอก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 แดกเงินเธอตอก
เอาเมื่อกี้มีคน
ตอกตอกตอกรีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน ร้านทำลำปี
พี่จาหนูบอกแล้วเห็นไหม
ว่า
ร้องเพลงไม่เพราะมีคนฟังก็ถีบขึ้นมาเลย
อ่ะไม่ได้นะฮะอันนี้ไม่ไม่สุภาพนะครับ
ไม่น่ารักนะคะ
สำหรับค่ำคืนนี้พวกเราทีมงานสตาร์แดนซ์เยาวชนคนรักลูกทุ่งต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะไปยังผู้ใหญ่ใจดีทุกฝ่ายขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันตั้ง่แต่หัวค่ำกันเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ใช ขอบคุณค่ะขอบคุณ
อ่ะค่ำคืนนี้ได้เวลาแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
งาน งานเรามีจนถึงวันที่สิบนะฮะฝากประชาสัมพันธ์กันด้วยมาเที่ยวกันได้ทุกค่ำคืนมีศิลปินมาสลับสับเปลี่ยนให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันทุกคืนเลยนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ